สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ตั๊ก ศิริพรแฉที่แรก ดาราชายเคยตามจีบไม่ยอมบอกว่ามีเมียแล้ว เป็นอีกหนึ่งดาราที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานอย่างตั๊ก ศิริพรที่ปัจจุบันเราจะเห็นผลงานของเธอผ่านจอแก้วอยู่บ่อยครั้ง และเธอนั้นก็มีครอบครัวที่อบอุ่นกับสามีนุ้ยเชิญยิ้ม และมีทายาทที่น่ารักด้วยกัน หลายคนคงได้เห็นชีวิตของพวกเขามาบ้างแล้ว วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกับเรื่องราวที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน เพราะสาวตั๊กไม่เคยบอกใครเลยว่ามีดาราชายรายหนึ่งเคยเข้ามาจีบเธอ แถมตอนนั้นไม่ได้บอกเธอด้วยว่าเขามีเมียแล้ว คนนั้นคือจาตุรงค์มกจก โดยตั๊กได้เล่าผ่านรายการมาสเตอร์คีย์ยินดีต้อนรับเล่าว่าอาซิทคอมทีไรอุ้ยหมาหยอกไก่ ทางด้านจาตุรงค์รีบโต้กลับว่าไม่จริง พูดไปงั้นแหละตั๊กเล่าต่อว่างานนอกไปหัวหินคณะเขาไปเล่น หนูก็ไปร้องเพลงหนูไม่รู้ว่าพี่รงพี่กุ้งไปด้วย หนูไม่เคยเห็นเขาไม่เคยบอกว่ามีเมีย เราก็ไปแกล้งไปหยอกแซวต่อหน้าเมียเขาเลย เขาก็ไม่รู้ว่าเป็นเมียเขานึกว่าพาผู้หญิงมาด้วย พี่กุ้งภรรยาจตุรงค์ก็นั่งอีกเราก็สะใจเอาอีกหยอกอีก สักพักหนึ่งทนไม่ได้บอกนี่กุ้งเมียพี่ และตั๊กก็ได้ย้ำอีกว่าเจ้าชู้เจ้าชู้จริงๆท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ